Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับในช่วงเย็นๆแห่งนี้นะครับ <laughs> บ่ายๆเย็นๆนั่นแหละถ้ามีเวลาลงตอนไหนก็ลงเวลานั้นนะครับ <laughs> ก็เกมมันสนุกอะเราก็เข้ามาบ่อยๆหน่อยวันวันหนึ่งโอเค <laughs> ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเพราะว่าแพ็คก็ตีหมดแล้วแล้วไดโนเสาร์ของผมนั้นก็ได้เตรียมตัวอย่างเรียบร้อยแล้วเพื่อจะตีลีกระเบิดศึกลีกในคืนนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าลีกนี้มันจะแจกอะไรนะ <laughs> Twin โตโร่นะครับก็จะแจกโตโร่2ตัวนะขอย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ปลดล็อกนะครับ ดังนั้น ใครที่อยากได้ก็ต้องยอมพีกายเพื่อแลกมันมา <laughs> แต่ว่าก็ต้องเสียใจตรงที่มันปลดล็อกแต่พี่ลุยแน่นอนลุยทุกเลขที่ตีได้ <laughs> เพราะยังไม่มีไง ก็เลยต้องลุยนะครับโอเคก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะก็ แนะนำไดโนเสาร์ก็ต้องเอาไดโนเสาร์ไปสู้ใช่ไหมดังนั้นก็เสียทรัพยากรนะดังนั้นก็เลยจะแนะนำ สัตว์น้ำสักหนึ่งตัวก็แล้วกัน <laughs> เอาตัวไหนดีวะ เอาตัวที่มันชื่อง่ายๆหน่อยแล้วกัน <laughs> อ่ะตัวที่ผมใช้บ่อยๆก็แล้วกันนะครับ มันก็เป็นธาตุกระดองนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะครับมันก็ชื่อเลปโต อะไรอะ LEPTOCLEIDUS นะครับLEPTOCLEIDUS นะครับผม <laughs> หรือเจ้ามาน้ำของเรานั่นเองนะครับซึ่งผมเป็นคนตั้งเอง <laughs> มันเหมือนม้าน้ำเลยอ่ะ <laughs> ดูสิโอเคตัวสีฟ้าสดใสนะอ่ะไปดูเลเวลแรกของมันก่อนนะครับร่างแรกของมันว่าอ้าวบินหายไปแล้ว <laughs> มึงจะว่ายหนีไหมนะโอ้โหไม่มองกล้องเลยปะโถบ้าบอคอแตกจริงๆอ่ะเข้ามาใกล้ๆหน่อยให้กล้องเห็นมันชัดๆหน่อยนะครับโอเค สวยโรกันอยู่ <laughs> มา อ่ะร่างแรกของมันนะครับตัวมันก็จะออกสีม่วงๆนะครับ แล้วก็มีใบพาย4ใบพายนะครับหน้านี่แหลมฟันนี่แหลมคมมากเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยนะครับโอ้โห แล้วตัวก็เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นหนามเล็กๆอ่ะ3ทางนะครับมึงอย่าว่ายหนีไปไหนนะหางก็ยาวพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับหัวนะ <laughs> ก็หางยาวว่าช่วงลำคอนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของสัตว์น้ำในยุคเครเทเชียส <laughs> มันอยู่ยุคเครเทเชียสหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็เดาเอานะครับอาจจะอยู่ยุคจูราสสิกก็ได้ว่ะเพราะว่านี่มันเกม Jurassic World ไง <laughs> เดาแค่นี้แล้วหนามก็ไปถึงปลายหางหน่อยๆแล้วปลายหางรู้สึกออกจะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนยังไงอะเหมือนใบพายนิดๆอะนิดๆอะตรงปลายหางนะครับอ่ะไปดูร่างที่2ของมันนะครับ โอ้ในร่างที่2ของมันมันก็โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับสีจากสีม่วงของมันนะก็เริ่มจะกลายเป็นสีครามอะสีเทาดีกว่าสีเทาดีกว่านะเทาเข้มนะครับแล้วก็มีจุดๆที่ตรงข้างลำตัวนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นสีเทาอ่อนนะครับ อุ้ย หัวแหลมเฟี้ยวเลย <laughs> มึงก็ว่ายหนีอย่างเดียวเลยไม่โชว์กล้องเลยอ่ะไปดูร่างที่3ของมันก่อนนะครับ ร่างที่3ของมันตรงที่สีเทาเข้มก็กลายเป็นสีฟ้าไปแล้วนะครับแล้วส่วนตรงที่เป็นสีเทาอ่อนก็กลายเป็นสีเหลืองครับส่วนจุดก็เป็นดำๆนะครับปลายปากก็เป็นสีเหลืองนะครับ สีสันเริ่มสดใสขึ้นแล้วว่ามีลูกตาไหมโอ้มีอ่ะแต่ตาเล็กจิ๊ดเดียว <laughs> ไปดูร่างที่4ของมันนะครับ ในร่างที่4ของมันน่ะหนามของมันก็ได้แหลมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แหลมเป็นแหลมเฟี้ยวนะเป็นแหลมแบบยังไงอ่ะเหมือนคล้ายๆใบมีดเลยนะครับ <laughs> นี่ถ้าว่ายข้างบนนี่เหมือนฉลามเลยว่ะเอ้ยฉลามนั่นมันเป็นครีบว่ะนี่มันไม่ใช่ครีบนะแล้วก็ ตรงสีฟ้าๆของมันนี่ก็รู้สึกว่าสีสันก็จะค้ำลงไปหน่อยนะครับแล้วก็สีดำที่แต้มก็แต้มดำสนิทขึ้นนะครับเฮ้ยมึงหายไปไหนเนี่ย <laughs> มาโชว์กล้องเลยเนี่ยคนจะบรรยายแล้วตรงที่ใบพายของมันนะครับตรงโคนใบพายของมันก็กลายเป็นสีฟ้านะซึ่งมีสีเหลืองแค่ตรงปลายเท่านั้นนะครับแล้วหน้ามันก็มีลวดลายขึ้นนะครับแล้วก็หน้าของมันก็เป็นสีเหลืองนะแล้วก็มีไอ้นั่นขึ้นเต็มตัวเลยนะแล้วก็ ยังไงอะตัวมันเหมือนมีเกราะแบบนะมีเกราะนะเหมือนสนับมือนะครับของนักรบญี่ปุ่นโบราณนะเห็นไหมไปยันห่างเลยนะครับที่เน้นตัวยันห่างเลยนะครับตั้งแต่คอไล่ไปเลยนะ <laughs> มีเอกลักษณ์ดีเหมือนกัน <laughs> ห่างก็เป็นใบพายหน่อยหนึ่งแล้วนะครับตรงปลายนะแหันมาแล้วสินะ <laughs> อ่ะ พอดีว่ามึงก็เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่นั่นน่ะอ่ะเรามาดูค่า status ของมันก่อนนะครับค่า status ของมันมันก็มีเลือดอยู่ที่ 1,161 นะครับแล้วก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ 156 นะครับอัตรา drop เงินอยู่ที่ 69,835 ต่อ 12 ชั่วโมงนะผมว่านานๆ 12 ชั่วโมงเพิ่งจะได้ 60,000 เองนะครับ <laughs> แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับเป็นสายอึดถึกทนนะครับถ้าพูดกันตามตรงในการ์ด super rare เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดที่มีเลือดเยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็มีพลังโจมตีนิดนึงอะแต่ว่าพี่ก็พอสร้าง damage ได้นะถ้าพูดถึง156นะครับไปดูร่างไฮบริดของมันก่อนนะครับมันสามารถไฮบริดกับใครได้นะครับ เฮ้ยมันไฮบริดกับพี่เต่าโปโตเซกา ก็จะเป็น อะไรอะเลปโตเซกานะครับ <laughs> เป็นตัวมันที่มีกระดองนั่นแหละ <laughs> เลปโตเซกานะครับก็จะมีเลือดอยู่ที่ 2,156 นะครับแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 1,337 เรียกว่าพลังโจมตีเยอะจัดๆเลยอ่ะ 1,300 เลยนะครับแต่ว่าก็ drop เลือดลงมานะครับทั้งๆที่ปกติแล้วตัวมันเนี่ยเลือดจะเยอะมากเลยนะ <laughs> ก็เก่งขึ้นเลยอะถ้าพูดกันตรงๆนะอ่ะวันนี้เราก็จะไปดูการต่อสู้ของมันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม การต่อสู้เดียวของมันที่ควรที่จะสู้ได้เลยนะในตอนนี้นะเพราะว่าอะไรก็ยังไม่เปิดทางนั้นนะครับ <laughs> นั่นคือ PVP นะครับแล้วก็เป็น PVP ที่ผมจะต้องเข้าไปไอ อันนี้เท่านั้นนะครับอันที่มี skill นะครับ <laughs> เพราะอัตราเกลือน้อยไงเห็นไหมไม่ว่าเราจะอยู่ระดับไหนเราก็มีโอกาสเปิดได้การ์ดเท่ากันนะครับอัตราเกลือมันจะน้อยมากนะครับแต่ถ้าเข้าอันนี้ เกลือจะจัดนะครับพูดได้ฟัง <laughs> เคยบอกแล้วนะครับอ่ะ มาลองกันสักยกหนึ่ง มาดูกันว่าจะชนะไหม แทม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  ผมก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเพราะอึดดีนะครับแล้วก็เอาเฮ้ยเราต้องมีธาตุไอ้นี่ว่ะทัดถ้ำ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 เดี๋ยวดูทัดถ้ำนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับเอาดาโก้ไปนะครับแล้วก็เอามันนี่แหละมา แล้ว skill ผมก็จะเลือก skill ที่ไม่ขี้โกงเท่าไหร่นะผมจะพูดให้ฟังนะครับ <laughs> มึงพูดอย่างเงี้ยมีเรื่องทุกทีอ่ะไม่โกงเท่าไหร่นะ <laughs> ไอ้คำว่าไม่โกงเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะเอาเป็น skill ไหนไปดีอ่ะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะเอา skill ไหนดีวะที่มันไม่โกงเท่าไหร่ผมก็จะเอาเป็น คิดก่อนเอาเป็น ตัวแรกเอาป้องกันไม่เอาอ่ะยังไงก็ไม่เอาป้องกันไปดีฝ่านะ ลดเลือดเพิ่ม damage <laughs> เอาลดเลือดเพิ่ม damage ก่อน แล้วก็อะไรอ่ะ เพิ่ม damage เพิ่มเลือด <laughs> เพิ่ม damage เพิ่มเลือดเอาสิ <laughs> ดูสิจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> ไปเลย10แบงค์เลยนะจ๊ะถ้าเปิดได้ แบบกี่นี่เราเรียกไงท้องเลยนะครับ <laughs> ตัวแรกแม่ง ลดเลือดเพิ่ม damage เนี่ยอยากจะรู้ว่า skill ฝั่งนู้นจะโกงแค่ไหนนะมาดูเฮ้ยก็โกงอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ยเอามันเพิ่มเลือดนะครับโอ้โหเพิ่ม damage เด็กตัวละลาย เนี่ยเราลดเลือดตัวเองเพิ่ม damage แล้วเราก็เพิ่ม damage ขึ้นไปอีก จัดเลยอะแล้วก็เพิ่มเลือดคืนกลับมาเหมือนเดิมนะ <laughs> มาวัดกัน ตัวที่สองแพ้ทางด้วยอะ ชิบหายจะจัดเลยนะเนี่ย <laughs> กล้าพูดเลยว่าชิบหายจะจัดเลยตัวที่สองแพ้ทางด้วยอะแต่มันก่อนนะครับผมทีหลังนะครับ <laughs> เอ้ยมันเปลี่ยนตัวว่ะ โคตรกี่เลย โถ่ เปลี่ยนตัวทำไมเนี่ย <laughs> เปลี่ยนตัวทำไมอ่ะอย่างนี้ก็700เองไม่น่ากลัวผมก็จะ มันเปลี่ยนตัวมาใช่ไหม ตาหน้ามันมี2นะผมก็จะป้องกัน1เก็บไว้1หมา <laughs> ไม่กลัวแกหรอกฉันหัวสมองนะเฟ้ย มาเลย แข็งแกร่งจัดจัด แกทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้วโอเคก็ทำได้แค่1นะครับ <laughs> ทำได้แค่นั้นเองเหรอ มีปัญญาสร้าง damage ให้ฉันได้แค่นี้เองเหรอ ตาหน้ามันก็จะมี3ใช่ไหม ตาหน้ามันก็จะมี3นะผมก็จะ ป้องกัน1 ป้องกัน1แล้วก็ ป้องกัน2แล้วก็เหลือไว้1 <laughs> ยังไงก็ไม่กลัวอยู่แล้วมันเลย <laughs> ยังไงก็ป้องกันได้ทีนึงอยู่แล้วโจมตี2ว่ะโอเค อยากอยู่ ทีนี้สแต็กก็สมบูรณ์แล้วนะครับ <laughs> เตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วฉันมันเป็นประกันเหล็กไอ้เพื่อนสายแทงโดยเฉพาะมาเลยเดี๋ยวจะเอาสมอแหละตีหน้าแล้วแหละมาเลย ใส่เข้ามา ไม่กล้าว่ะกลัวจะจัดเลยนะเนี่ย <laughs> วิเวลามันมีเยอะมากเลยอ่ะต้อง20วินะ โอ้โหโจมตีใส่ผมไปแล้วนะครับ เงียบ ลงไปนอนก้นทะเลเลยทีเดียว <laughs> แกกล้าส่งฉันไปลงก้นทะเลใช่ไหมแกต้องเจอดาโก้พิฆาตโจมตี1โจมตี2สบายบือป้องกัน1ป้องกัน2แต่ดูโปโตเซกาโอ้ยสบายจัดจัดกัดให้ไม่มีเหลือหนีไม่กัดด้วยฟาดห่างเขาให้นะครับมาเลย เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย <laughs> แกสู้ฉันไม่ได้เลยนะจะบอกให้แกจะมาเอาจริงตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วสายไปแล้วขอโทษฉันก็ไม่ให้อภัยจะบอกให้ มารวมร่างครับ อ้าว จะบอกจะชวนให้มารวมร่างกับตัวล่างหน่อยนะครับ <laughs> ว้า ตะกี้มันมีเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับมา ให้มันโจมตีมาก่อนนะครับ <laughs> นั่นมี5ถ้าโจมตีไม่ตายอะโดนสวดไงท้องจะบอกให้มาเลย นะคำรามใหญ่เลยวะ <laughs> แต่ไม่กลัวหรอก อะไรโจมตีหนึ่งโอ้โหเอ้ย จิตใจไม่กล้าพอ <laughs> กล้าพูดเลยว่าจิตใจมันไม่ได้อะนายอะมันไม่ได้เลยเดี๋ยวลดเลือดมันซะหน่อยก็แล้วกันนะเพราะรำคาญ โอเค กัดเข้าหนึ่งก็ยังดีรำคาญจัดจัด <laughs> มา อุ้ยทีนี้มันมี5เลยนะมันต้องโจมตีเราแล้วอะ จิบหายจะจัดเลยเนี่ยไม่กาโลดอนเลยนะ <laughs> โดนงับคอหลุดแน่จิบหายแล้วนั่นโดนงับคอหลุดจริงๆอ้าว <laughs> ตายไปซะแล้ววะโถเอ้ยทีนี้ก็ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยสบายโปโตเซก้ามีแค่โอ้ย มีแค่นี้ป้องกันเนี่ย ให้เกียรติเขาหน่อยอ่ะเราเหลือไป3แล้วกันนะครับจริงๆแล้วป้องกันหนึ่งก็อยู่แล้วนะครับ <laughs> ฉันเตือนแกเป็นครั้งที่2แล้วนะ ฉันบอกแล้วให้แกมารวมร่างกับฉันเราจะได้ร่างสุดยอด เราจะได้เป็นเลปโตเซกายังไงล่ะมาเลย <laughs> ไม่รวมสภาพนี้นั่นไงต่อต้านดื้อนักดังนั้นตายซะเถอะ <laughs> อย่าอยู่เลยไอ้พวกดื้อด้านเนี่ยตายซะเถอะ บอกแล้วถ้าแกไม่มีฉันแกจะแข็งแกร่งไม่ได้บินขึ้นไปแล้วนะครับ จอกระดู ตุ้ม ตายนะครับเต่าก็ยังไม่เหลือ <laughs> ต่อให้มีกระดองหนาไหนก็ไม่เหลือนะครับ ต้องเจอท่าหมุนวนซะหน่อยโอเค โอ้โหชนะไปอย่างง่ายดายสิ่งที่อยากได้เลยก็คือแอโรไททัน <laughs> จริงมันไม่ปลดล็อกนะเราต้องใช้อัญมณีซื้อนะเจมยุงวะเจมยุง <laughs> เราต้องเรียกว่าอะไรดี ต้องเรียกว่าอะไรอัมพันยุงเลยไม่เจ็บยุงอะไรมึงเนี่ยเอามาปัดดื้อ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 เฮ้ยเลยไปหน่อยก็ไม่ได้อ่ะโอ้ย ได้พี่คาโปมาหนึ่งตัวนะครับก็โอเคอยู่เหมือนกันบอกแล้วไม่เกลือเห็นไหมโถเอ้ยไม่ต้องไปดอง <laughs> มา เลิกดีฝ่า <laughs> ไอ้คำว่ามาเรียกคือเลิกดีฝ่านะยังไงผมก็ได้โชว์ได้แนะนำตัวไปหนึ่งตัวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะระเบิดศึกลีกเย็นนี้นะครับ <laughs> พี่เตรียมมาพร้อมแล้วพร้อมจะระเบิดทุกเมื่อ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย